ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาหมายคลองเปรมประชาครับ วันนี้มาหมายดังครับหมายบ้านสีส้ม รอบที่แล้วมาผมลงช่วงปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญครับขึ้นไปข้างบน แถววัดโพนิ่มครับ พอดีมาก็เจอน้องครับน้องเขามานั่งน้องเขาได้สองตัวแล้วครับเป็นปลานิลไซส์กำลัง พอดีเลย ตรงนั้นก็มีรถกระบะครับมาลงเพิ่งมาครับ วันนี้เป็นวันพุธครับ เพื่อนนักตกปลาไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่หรือว่าเช้าเกินยังไม่มา ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงห้านาทีครับ เป็นวันพุธที่สิบสามธันวาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าหมายดังตรงนี้จะเป็นยังไง รอบที่แล้วว่าจะมาลงก็คนแน่นครับเป็นวันอาทิตย์ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่านั่งอยู่ริมถนนเลย เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ ตัวนี้ใสกำลังดีเลยครับ ใสได้เลยครับตัวนี้ ใสโอเค โอ้ จะมาถึงอยู่แล้วครับหลุดเฉยเลย ตัวนี้กินไม่กระชากครับกินสายหย่อน ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ ไซส์โอเคเลยครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นไง เออ จ็อกเกอร์เข้าครับ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วครับ ก็ได้มาหลายแต้มครับ ช่วงเช้า ตอนนี้ปลาเริ่มเงียบๆแล้วครับ เพื่อนนักตกปลาก็มาเยอะครับ ตอนนี้แน่นเลยครับ เพื่อนนักตกปลา แถบนี้ก็ยาวครับ ปลาจะกินช่วงเช้าครับ น้องคนนี้ก็ได้ไปหลายแต้มครับ คันนี้มีอาการครับ น้องบอกปลากำลังเข้าครับ มีลุงฝั่งตรงข้ามครับ มาตกหลิว ตรงหน้าที่น้องเขาตีไปพอดีเลย เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวให้น้องย้ายมาหมายตรงนี้ครับ เดี๋ยวน้องบอกว่ารอดูก่อน แต้มแล้วครับ ใสกำลังดีเลยครับ ใสโอเคครับ กินห่างหน่อยครับ ช่วงแปดโมงมา ใสพอได้ครับ ปี๊ดเลยครับ คันโน้มเลย ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ ลากโน้มปี๊ดเลยอ่ะ อ่ะไม่ขึ้นเหรอ ช็อกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อปลานิล <laughs> โอ้ไซส์เดียวกัน ก็ถือว่าโอเค <laughs> โอ้มันดึงคันแรง ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วครับ ปลากินห่างๆครับช่วงนี้ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ เยอะเลยครับตอนนี้ ยาวเลยครับ ช่วงนี้เงียบๆหน่อยครับ นานๆมีตัว เดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายครับ โอ้คันนั้นพุ่งไปเลยครับ กินคันล่วงเลย กินคันล่วงเลยครับ ใสก็ยังพอโอเคครับ กินคันพุ่งเลยครับ สำหรับเหยื่อก็เป็นสูตรลำโบมครับ สูตรเดิมครับ สูตรเหลือตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เบ็ดสองตัวครับ ผูกบนล่าง เบ็ด จีนุ ศูนย์จุดแปด ครับ ใส่ปลาเค็มครับ ใส่ปลาเค็ม ใส่ก็ห้า ใส่โอเคครับ ใส่พอใช้ได้ มีน้ามาขอลงข้างๆครับ ก็เลยเก็บเบ็ดขึ้นให้น้าลงครับ แบ่งๆให้น้าร่วมสนุกด้วยครับ พอได้พอได้ พอได้ครับไซส์ ไซส์ มาอีกแต้มแล้วครับ ตกช่วงบ่ายมาชะโดกวนครับ ไล่งับปลา ไปสองสามรอบแล้วครับ ตัวเล็กเหรอ อ๋อเฮ้ยก็ใหญ่อยู่ <laughs> เออ ดึงแบบ ไซส์กำลังดี ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงกว่าแล้วครับ จะสี่โมงละ เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ ทยอยไล่เก็บครับ นานาที่อยู่ด้านข้างตรงนี้สองเจ้าก็กลับแล้วครับ กลับตั้งแต่ บ่ายสองโมงกว่า เดี๋ยวน้องก็จะเก็บเหมือนกันครับ หมดชุดนี้ ดูปลาของน้องครับ โอ้โห พอได้อยู่ ใสก็สวยอยู่นะเนี่ย ตัวนี้ก็ใสสวย อืม ดูตัวนี้ยิ่งใหญ่ <laughs> เออ ใสสวย ได้เวลากลับแล้วครับ เก็บอุปกรณ์เรียบร้อย น้องก็เก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ ช่วงบ่ายมา ชะโดกวนครับ ชะโดไล่ กัดไปสองตัวครับ หน้าเละหมด ช่วงบ่ายมาจะเงียบๆหน่อยครับ ปลาจะกินดีช่วงเช้าสำหรับหมายดัง บ้านสีส้มครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ ได้ เยอะเท่าไหร่ มาแล้ว โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ปลาจะกินช่วงเช้าครับ ปลาก็ ถือว่าไซส์โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ